เพลงครับ
ครับ
เหนื่อยจัง ขอ
ตังอยู่ครบ
ความร่างใจหน่อยเขาเหนื่อย ได้ปะ ทำไรอ่ะ <laughs> จุบเขาเหรอ
เขาให้กำลังใจแฟนเขา ตัว ตัวเองบังคับจิตใจกูอ่ะ
มา
<laughs> โอ้โห ลองเหรอ ฮะ
เร็วว่ามันจะเท่ไหม
ไม่ เขาลุกขึ้นไปใส่เองก็ได้ปะ
มึงขี้เกียจไง
แมวแมวเหมือนสมัยป๊าป๊าใส่รองเท้าให้เขากำลังจะไปเรียนตอนหกโมงเช้าอ่ะ หนูจะไปโรงเรียนแล้วค่ะ
ใส่ได้ไม่หลวมหรอกไม่หลวมใช่ไหม
ไม่ไม่รู้อ่ะดูดิ
ลุก
เออ
เออ ไหนหาหน้า เออนั่นแหละเท่ไม่ใหญ่ไปหรอก
นี่เธอ นี่มันเที่ยงคืนแล้วนะเธอ
แป๊บนึงตัวเองกดอยู่
นี่มันเที่ยงคืนแล้วนะ
แป๊บนึง
นี่ถ้ามันไม่เที่ยงคืนฉันจะไม่ตามเธอนะเนี่ย เธอลืมไปหรือเปล่าว่าวันนี้คือวันอะไรอ่ะเธอ ฮะ
วันดีฮอนแห่งชาติ
วันนี้คือวันอะไรฮะเธอ
ครบรอบ
อ๋อเธอไม่สนใจใช่ไหมมันเป็นวันธรรมดาของเธอใช่ไหม ได้ ต่อไปนี้ เธอก็เล่นกับฮอนไปนะ ไม่ต้องมาเล่นกับฉันนะเธอ
บ่นอะไรเนี่ย
เธอยังไม่เลิกเล่นอีกใช่ไหม เธอลืมไปแล้วใช่ไหมว่ามันสำลีสำคัญแค่ไหน
Anniversary สับลี นี่เล่นมุกใช่ไหมเธอ
เธอ
เธอเล่นมุกเหรอเธอ
เธอจะมาได้ยัง จะเล่นจะเล่นเกมหรือจะเดินมา
แป๊บนึงดิเธอ ไม่ได้เธอ
ถ้ารักกันจริง
เราจัดอันดับเธอ
ปล่อยเมาส์ แล้วเดินมาหาเดี๋ยวนี้ มีเวลาให้แค่สามนาที สามวินาที
มั่วไป
มึงมาหากูแค่เนี้ย
เอ้ยอย่าดิไปหาแล้วอ่ะรักนะสิบเอ็ดเดือนจุ๊บจุ๊บ
ได้ แปดเดือนพ่องอ่ะ
สิบเอ็ด
มันไม่สำคัญอะไรแล้วใช่ไหม
โอ๊ย
บาย ลาก่อย
โกรธกันแล้วนะ มีความสุขไหม
ไม่ มึงดูเวลาด้วยมันกี่โมงแล้วแล้วมึงกว่าจะกลับ
โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม
ไม่ต้องมาถ่ายเลยกูไม่ตลกกับมึงเลยนะ
กูตลก
กูไม่ตลก
เพราะกูคือโอเล่ชวนชื่นแฮะโอเล่ชวนชิมด้วย
ตัวเองมันกี่โมงแล้วอีสัตว์
โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความไปห้องสมุดมาครับ
มึงไปไหนมา ห้องสมุดพ่อปิดทุ่มหนึ่งเหรอ
ไปห้องสมุดมาครับผม ผมมารายงานตัวแล้วครับ
มึงออกไปตั้งแต่กี่โมง
ผมออกไปเที่ยวครับผม
วันหลังกูจะไม่ให้มึงขับรถไปทุกที่เลยสัตว์
ได้ครับผม โอเคครับผม ลูกพี่จัดมาครับ
กวนตีน
ครับผม
ไอ้เหี้ยแม่ มึงก่อนมึงอ่ะ
อะไรอ่ะ เป็นตุ๊กตาเหรอ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อน้ำ ฉันเป็นเพียงตุ๊กตา
เอางี้ทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ที่หายใจได้
เล่นอะไรก็ได้เหรอ
ฉัน ฉันมีความรู้สึก แต่ฉันไม่สามารถขยับได้หากไม่มีคนสั่ง
งั้นต้องให้เขาขยับให้ใช่ไหม
ใช่
อืม เป็นตุ๊กตาหน้ารถ
แต่ว่าฉันหายใจได้ ฉันต้องมีรูหายใจ
มาไม่เป็นไรเล่นเล่นไปก่อน ไหนลุกขึ้นสิ เอ๊ะสนุกจัง เอาทำไมนิ้วไม่อยู่ในรูจมูกล่ะ ต้องเข้าไปอยู่ในจมูกสิ
ฉันขยับฉันก็จะลุกออกไป
มันเป็นพลาสติกหรือว่าอะไรวะเนี่ย
ฉันมีความรู้สึก ฉันเจ็บ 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 ฉันรู้สึกว่าฉัน ฉันเจ็บ
เหมือนตุ๊กตาจะ บวมๆนะ เอาไว้อ้าปาก โอ้ยผมสั้นว่ะตุ๊กตาตัวนี้ ฉันมีความรู้สึกและฉันหายใจได้ ไหนลุกขึ้นมาสิ ตุ๊กตาทิ้งดิ่ง
พอแล้ว
กินอะไรน่ะ
กิน อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรต้มเลือดหมู
กินต้มเลือดหมูทุกวันไม่ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อเพราะว่าเขากินกับตัวเอง
ไหนลองเล่นมุกเสี่ยวเกี่ยวกับต้มเลือดหมูดิ
โอ้ย ขนาดเนื้อหมูยังอยู่เป็นคู่ แต่ทำไมอยู่จะไม่อยู่กับเราล่ะ <laughs> อะไรอะ
อะไร
วันนี้จะมาทำอะไร
มาเต้นง้อแฟน
เต้นเพลงอะไร
ตาแดงแดง
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ตาแดงๆพร้อม
พร้อม
สามสี่ตาแดงแดงอย่ามายักน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า ตาแดงแดงอย่ามายักน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่าน้องบอกจะไปยักจะมายักเอ้าน้องบอกจะมายักจะมายักจะมายักน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า ปีหน้าจะมีรำวงฮิฮิปีหน้าจะมีรำวงน้องกลัวน้องโป่งอย่ามายักอย่ามายักน้องกลัวน้องอย่ามายัก ตัวเอง
พอแล้ว
โอเคพอ